วันพรุ่งนี้ก็เข้าเดือนที่3ของการอยู่จำพรรษาของพระสงฆ์ แต่ก่อนเรียกว่าวันที่29เดือนนี้ ออกพรรษา มันไก่ของผม ก็ตอนนี้ก็เป็นวันสำคัญของ ผู้ที่ เป็น ชาวพุทธเรา แล้วก็ที่สานเราก็มันก็จะเป็นวันที่เรียกว่า วันศาสตร์ลาว วันศาสตร์ไทยหน้า วันศาสตร์ลาวก่อน มันเป็นวันศาสตร์ ที่จะ อุทิศบุญกุศลให้แก่ ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว เพราะญาติของพวกเราที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ท่านไม่ได้อะไร นอกจากพวกเราที่จะทำบุญอุทิศให้แก่ท่าน เพราะว่าท่านไม่มีอาชีพ ท่านไม่มีการค้าขายท่านไม่มีกสิกรรมท่านไม่มีการทำไร่ทำนา ท่านไม่ได้ไปหาในเรื่องของผลอะไรต่างๆนานา แต่ท่านหาได้จากพวกเราคือพวกเราทั้งหลายนั้นที่เป็นญาติ อุทิศบุญกุศลไปให้แก่ท่าน เพื่อที่จะได้ไปสะสมบุญ หรือ ญาติเมื่อตอนที่มีชีวิตอยู่ไม่เคยทำบุญใดๆเลย แต่พวกเราก็ได้ทำบุญไปให้ด้วยเจตนาที่ดีแล้วเลย บุญเรานี้จะไป ขับไปเรียกว่าไปประดับให้แก่ตัวเขา ประดับตัวเขาให้เขาได้มี รัศมี แห่งบุญ เมื่อมีรัศมีมากเปล่งปลั่งมากเขาก็จะได้พ้นจากกองทุกข์นั้น นี่คือหลักของการทำบุญในทางพุทธศาสนาของ ผู้อยู่ที่อบายภูมิต่างๆ เพราะฉะนั้นในวันนี้แหละเป็นวันที่ลูกหลานได้ทำบุญอุทิศให้แก่ท่านเหล่านั้น ด้วยเจตนาที่เป็นบุญเป็นกุศล บุญเหล่านี้ก็จะประดับแก่ตัวเขา หรือเขาอยู่ใน ภพภูมิที่ เหนือกว่าพวกเรา เขาก็จะอนุโมทนาพวกเรา อนุโมทนาลูกอนุโมทนาหลานที่ได้ทำบุญให้แก่เขา ได้อนุโมทนาบุญ เนี่ยจะเป็นบุญอีกข้อหนึ่งที่ ผู้เป็นญาติที่ล่วงลับกับสังขารไปแล้วได้ทำบุญให้แก่เราคือ ส่งต่อให้แก่เรา เพราะท่านอยู่เหนือกว่าพวกเราอยู่เหนือกว่าพวกเรา เพราะท่านได้เสวยในบุญที่ท่านได้สร้างเมื่อครั้งที่ท่านมีชีวิตอยู่ เมื่อท่านมีชีวิตอยู่ท่านได้สร้างตรงในเรื่องของบุญของทาน ของศีลของภาวนาเหล่านี้เป็น เหนือกว่าพวกเราที่อยู่ ท่านก็จะได้เสวยในผลตรงนี้แล้วท่านก็จะอนุโมทนาบุญกับพวกเราแล้วพวกเราก็จะได้ในส่วนตรงนั้นจากท่านด้วย ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นวันสารทเดือน10ที่ลูกหลาน ได้ร่วมกัน มาทำบุญแต่ก็อย่าคิดว่ามีวันเดียวนะมาทำบุญที่แก่ญาติ ลูกหลานญาติพี่น้องที่ล่วงลับดับสังขารไปไม่ใช่มาวันนี้วันเดียว ต้องทำทุกครั้งที่พวกเรามีเวลาทำทุกครั้งที่พวกเราพร้อมทำทุกครั้งที่พวกเราคิดว่าสบายใจของเรา อย่าไปคิดว่าต้องมาทำในเดือน10วันสารทเดือน10วันสารทลาววันสารทไทยอย่าไปคิดอย่างนั้นว่า ต้องมาทำในวันนี้วันเดียว เพราะที่นั้นท่านก็จะอดอดอยากอยากอยู่ ไม่นั้นก็มีโอกาสมีเวลาก็ยังมองข้ามสิ่งนี้ ก็ท่านเคยสร้างประโยชน์ไว้ญาติพี่น้องเคยสร้างประโยชน์ไว้ให้แก่พวกเรา อย่าคิดว่าโอ้มาวันเดียวจบแล้วท่านก็จะสะสมไว้ จนชั่วอายุของท่านปีหนึ่งมาทิ้งกันไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น ก็ต้องหมั่นสะสมให้แก่ท่านบ้างเพราะว่าญาติผู้ที่ล่วงลับดับสังขารไปรอพวกเราอยู่ตลอดไปตลอด ก็เหมือนกับพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละพระเจ้าพิมพิสารว่าตั้งแต่ภพภูมิไหนไม่รู้ ตั้งแต่ชาติไหนไม่รู้ แต่เมื่อมาขอท่านก็ทำบุญไปให้ท่านเหล่านั้นก็หลุดพ้นจากกองทุกข์นั้น จากกองทุกข์พวกเราก็เช่นเดียวกันอย่ามองแค่วันสารทวันเดียว อย่ามองแค่วันสารทวันเดียววันนั้นคือท่าน นิดๆหน่อยๆท่านก็หนีพ้นหรอก เขาจะสะสมให้ท่านเรื่อยๆกรวดน้ำหยาดให้แก่ท่านเรื่อยๆแล้วก็จะได้ท่านก็จะได้ให้พรแก่เราอนุโมทนาบุญแก่เราเราก็จะได้ในส่วนตรงนั้น ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกท่านไว้ต่อไปก็รับพร